ต้อมส่งให้พัดโอ้โหพัดส่งให้เฟิร์สเฟิร์สส่งคะแนนเฟิร์สโดนนาได้ครับ3คะแนนอีกทีโอ้โหลูกนี้ bang ครับโอ้โห rebound ได้ครับโอ้โหนี่ความขยันครับ2คะแนนโดยหมอวุฒิอีกครั้ง2-3ครับไล่มาครับโอ้โหโดยหมอวุฒิครับ โอ้โหนาอีกครั้งครับโอ้โหนาส่งให้ต้อมต้อมส่งให้เฟิร์สเฟิร์สได้วงในครับ2คะแนนลงไปครับรอๆครับรอๆครับนี่ครับเฟิร์สมาแล้วครับโอ้ยนาโดน steal ครับนาโดน steal เอาแล้วครับไปแล้วครับ5เท่าหรือเปล่าโอ้ยลูกนี้5-4ครับ5-4โดยเจครับ เจมส์ส่งให้เจครับเจส่งให้ โอ้โหหมอวุฒิครับหมอวุฒิ3คะแนนไม่ลงครับเจม rebound ได้โอ้โหไวครับขึ้นไวครับตอนนี้ ส่งให้ต้อมครับต้อมส่งให้เล่ครับเล่ไปแล้วหลอกจ่ายแน่นอนครับโอ้โหนาว่างครับ3คะแนนโดยนะแบงครับแบงโอ้นาลูกที่2ครับเป็น10ใช่ปะ10-6ลูกนี้10-8หรือเปล่า ลงไปครับโดยเจครับ10-8ครับไล่ขึ้นมา ต้อมนะ เอาแล้วไหนยิง3ครับ11-10ครับโอ้ยไหนแม่นครับไหนแม่นครับนี่ครับพนักงาน CP แรมครับกลับมานำครับ11-10ครับรับนำครับรับนำเอาแล้วต้อมยิงครับ12-11หรือเปล่า ลงไปครับ12-11ครับโอ้โห PX กติกาแม่นไม่มาครับวันนี้หรือไม่รู้อยู่ไหนฮะ โอ้โหหมอวุฒิ2 floater ว้าวครับว้าวครับว้าวโอ้โหหมอวุฒิเอาอีกครั้งได้ครับ13-12ไปแล้ว เล่ว่างครับยิง3ครับโอ้ยหลอกหายครับยิง3มาดูครับเกมครับโอ้ยเกมครับเกม15-13ครับโอ้ย สุดยอดครับ 0-0เหมือนเดิมครับเจยิง3แม่งเลยครับเอาดิ ไม่เอา2ใช่ไหมโดน3ไปเลยครับโอ้ย โดนครับอุ้ย เลยครับเลยโอ้โหเจมส์2คะแนนไม่ลงครับได้วุฒิครับ5-0หมอวุฒิครับ หมอวุฒิครับหมอวุฒิลุย ลงไปครับหมอวุฒิ7-0ครับโอ้โหไว้ครับไหนส่งให้เจครับเจไปแล้วครับ เจยิง3ครับรอครับ ดูครับโอ้ย10-0ครับ10-0 10-0ครับเอาแล้วครับ10-0เป็น12โดนทิปไม่โดนครับ12ไล่ขึ้นมาครับ12 10-2ครับ10-2 3แต้มโดยไนท์หรือเปล่าไนท์ไม่ยิงเจมยิงเจมยิง2คะแนนหลอกหายครับเจมวางนิ่มๆครับโอ้ย12-2ครับแต้มครับ เจครับปิดเกมด้วย3คะแนนรอครับไม่ลงครับเอาโห14-2แน่นอนครับลูกนี้ตกมีคน rebound ครับ14-2 14-4หรือเปล่าเปิดเอาโดนทิปครับโอ้ย14-4ครับ เฮีย14-4พัด2คะแนน14-6ครับ rebound ได้ครับ โอ้ยหลอกหายครับดูครับความพลิ้วครับ ไปแล้วไหนครับ ไหนไปช่วยครับเจ โอ้ยเกมครับเกม 6-4 เอ้ย 16-6 ครับ เกม ไปแล้วครับต้นครับต้นครับ นี่ครับต้นเดอะก็อตครับส่งให้เฟิร์สโอ้โหต้อม2คะแนนลงไปครับ3คะแนน ไม่ลงครับเฟิร์สเอ้ยไม่ใช่ ต้อมครับ2คะแนน 4-0 ครับ 4-0 4-0 3คะแนนไม่ลงครับพี่ตี rebound 4-2 ครับเอาแล้วครับเจครับเจยิง3เจหลอกจ่ายแน่นอนลูกนี้โอ้ยวาง floater ไม่ลงครับหมอวุฒิเก็บไปครับ4เท่า ไปแล้วครับ 6-4 ครับ 6-4 เป็น 8-4 ป่าวะเฮ้ย6เท่า6เท่า ครับ เอาละครับหมอวุฒิครับ2คะแนน8เท่าไหร่อ่ะ8เท่า หลอกให้ไนท์ครับไนท์2คะแนนไนท์ยิงครับ โอ้ยหลอกให้เจครับ 3-1 ครับโอ้ย 12-8 ครับ 12-8 12-8 ครับยิง3ครับ เกมครับเกม bang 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 ครับ 15-8 ครับ